ครับวันนี้นะครับก็อยู่กับช่อง Papa and son Channel นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวการ์ด Kimetsu No Yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง ซึ่ง เอ่ออันนี้เป็น ep สามนะฮะ ep สองก็ยังไม่ได้ตัดลงนะคะเพราะว่าอยู่โทรศัพท์อีกเครื่องนะคะอันนี้ใช้เครื่องพ่อไปก่อนเนาะซึ่งวันนี้เนี่ย อ่ะความจริงผมมีหลายเซตมากนะคะเดี๋ยวค่อยขึ้นโชว์รูปไปดูอ่ะมีสองเซต คือ เอ่อ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นฝั่งของหน่วยพิฆาตอสูร ซึ่ง ep หนึ่งเนี่ยผมก็เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นหลังแบบนี้ อ่า ep หนึ่งมันจะเป็นพื้นหลังแบบนี้ อ่ะ อันนี้คือ ep หนึ่ง นี่คือ ep สองกับสาม ซึ่งวันนี้เราจะไม่รีวิวหน่วยพิฆาตอสูรนะฮะ เดี๋ยวค่อยเอาไว้รีวิว ep สี่ ep สามเราจะมารีวิวตัวนี้ก่อน เป็นทางฝั่งของอสูรนี้ ดูดี ผมจะนับทามโยะกับยาชิโร่เป็นอสูรด้วยเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่ไปหามุคาโกะก่อน ถามว่ามุคาโกะคือใครก็คืออสูรข้างแรมที่สี่ เดี๋ยวผมขอไปหาก่อนว่าอยู่ในเซตนี้หรือเปล่า โอเคไปหาน้องมุคาโกะมาแล้วนี่เห็นไหมพื้นหลังมันก็แตกต่างกันนะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวนี้ อันนี้แต่ผมมาเสริมเฉยๆ เพื่อมันจะได้เป็นอสูรเนาะ โอเค เราเริ่มจากหน้าปกเลยดีกว่า นี่ ยังไม่ได้เข้าโรง ศึกย่านเลิงลม นี่มีนี่ด้วยน่ารักมากดูดิ นี่ ไอตรงนี้ นี่ นี่ ตัวแรกนะคะก็เป็นคิบุสุจิ คิบุสุจิมุซัน ไคกาคุ ไคกาคุอสูรข้างขึ้นที่หกคนใหม่นะคะ โดมะอสูรข้างขึ้นที่สามนะฮะ เอ้ยอสูรข้างขึ้นที่สองนะคะโดมะโดมะ อาคาสะอสูรข้างขึ้นที่สาม โดมะ ข้างขึ้นที่สอง โดมะ อาคาสะ อาคาสะ ตัวไหนซ้ำผมขอไม่เอานะ คิบุสุจิมุซันล่างผู้หญิงนะฮะ แล้วก็นี่โคคุชิบุโวหรือโคคุชิโบนั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นพี่ชายของโยริอิจินั่นเอง ตัวไหนซ้ำผมขออนุญาตไม่เอานะฮะ นี่เป็น เอ่อ อุ๊ย ขาดเลย นี่เป็นนาคิเมะนะฮะ นาคิเมะ อันนี้ผมขอนับเอ่อ ทามายโยะเป็นอสูรแล้วกันเนาะ
มาแล้วเหรอ
ฮะ
มาแล้วเหรอ
ยัง ยังไม่มา
ตอนที่ผมกำลังจะกลับเหรอ
เดชิโร่
กำลังซ้อมกันอยู่
วันหน้าวันแรก ไปสักหน่อยยังดีดีว่าเขาไม่ได้ตัดเลยฮะ
เกีย โกะ
หืม
ดีว่าไม่ได้เอ้ยเขา ดึงข้อไม่ได้ไม่ได้ตัดเลย
เกีย เกียโกะถูกแล้วนะฮะต่อไป
ใช่ไหม
เนี่ย
ก็เกียวทาโร่
ต้องได้หนึ่งครั้งขึ้นไปอ่ะ
เนี่ย
อืม ครับ
มึงที่ใดอยู่หรอกวะ
เคียวไกนี่อันนี้อสูรข้างแรมที่ห้าเอ้ยข้างขึ้นลำดับที่ห้า
ถึงบ้านเขาแล้วเนี่ย ทำไมคุณได้ดับเหรอ
ข้างขึ้นลำดับที่หกคนเก่าแล้วก็เคียวไกอดีตข้างแรมที่หกนะ
นอนเล่น
ต่อไปเอ็นมุข้างแรมที่หนึ่ง ยาฮาบะ กับ ซึซามารุคือใครมีความรู้เรื่องแบบยาฮาบะกับซึซามารุเนี่ยบอกผมหน่อยนะว่ามันเป็นอสูรข้างขึ้นหรือข้างแรมแล้วผมอยากรู้มากเลยว่าเป็นอสูรได้ไงอาจจะเป็นอดีตอสูรข้างขึ้นหรือเปล่าซึ่งเขาบอกว่าอสูรข้างขึ้นเนี่ยไม่ถูกแทนที่มาประมาณเอ่อหนึ่งร้อยสิบสามปีแล้วแต่อสูรข้างแรมเนี่ยมีคนแทนที่อยู่ก็คือ คนนี้
อยากไปซื้อที่มาเทตรงนี้จังเลยวะ
คนนี้นะคะ
อะไร
เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอีกทีนะครับว่าอสูรมาเป็นยังไง
อยากต่อย เทที่ไหน
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบก็
ไม่
สวัสดีคร
อย่าลืมกดไลัค์กดแชร์กด
บ
subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ต้องให้
สวัสดีครับ
นี่ทุกคนผมมีตัวนี้ด้วย
โฮโยริจิครับ
แจ้งไปในเพจหนึ่งไงก็เหมือนไอ้เบียม
ซึกิคุนิโยริอิจินะฮะ
ผมนี่มือ
มันทำเฟสสองไง
บ๊ายบาย
ผมเองนะครับ